สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้องป้องไปนะคะกับน้องผึ้งนัวส์นะคะ ทุกคนค่ะมือนี่นะคะมาแต่ซื้อของนะคะมาแต่ซื้อต้นไม้ ซื้อนั่นซื้อนี่นะคะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่งจะไปถ่ายให้เบิ้งน้องผึ้งจะไปถ่ายให้ดูเล็ก ๆนะคะพอได้เบิ้งในซองผงหน่อยแล้วก็จะเห็นนะคะ แล้วก็น้องผึ้งก็จะ อ่า ไปถ่ายให้เบิ้งนะคะ ว่าบ้านนะคะไอ้เพิ่นมาเฮ็ดยังไห้แน่นะคะ พัฒนาถึงไหนแล้วนะคะเคลื่อนย้ายอะไรบ้าง นะคะ ในการยังปูปากคือปูปู ในการทำบ้านให้สวยในครั้งนี้นะคะ พี่น้องคะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดเลยนะคะ จะมาเปิดกล่องให้ดูนะคะมี เอฟ ซี ส่งของมาให้นะคะ แล้วก็จะมี ต้นไม้พร้อมนะคะ มีเพิ่นเปิดมาให้ใบเปิดเลยล่ะพี่น้องย่านมันตายนะพรุ่งนี้น้องผึ้งก็จะได้ปลูกให้นะคะว่ามื้อนี้ค่ำละเมื่อยแห้งมอดบ้านแล้วก็แบบเป็นกระเทยพีบาไปเลยนะคะมื้อนี้เสียเส้นเสียเอ็นไปเลยนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพออย่างนี้นะพี่น้องค่ะคือหลายนะเมื่อน้ำคำผ้าม่านนะคะได้จะติดผ้าม่านพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องค่ะซื้อมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่า อืมยังไงนะจ๊ะ นี่เลยนะคะเพิ่น ซัมจากพี่ คุณ อะไรหนูอ่านบ่ออกพี่น้อง อืมเพิ่นส่งมาให้นะคะ อันนี้เป็นต้นไม้นะคะต้น คามี่ต้นเอียงบูพี่น้อง จากบ่ฮู้จักเด้อขอบคุณมากๆเลยนะคะเพิ่นบ่บอกว่าผู้ใดส่ง นะคะ เอามาปลูกนะพรุ่งนี้น้องผึ้งก็จะปลูกนะคะ ทุกคนอันนี้นะเอาไปก่อนขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้เป็นของคุณ วัชพรวัชรพรนะคะ ชอบทำ คอยตายให้บอดีเลยพี่น้องเพิ่นส่ง อันนี้มาให้แล้วถ้าเพิ่งเอาอันนี้ออกก่อน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอึบอึบขอเอาอันนี้ออกก่อน อุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องเด้อ ขอเพลงในความทำให้ลายตา ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแห้งให้น้องผึ้งกินแต่แสบประจากนี่เลย ขอบคุณว้ายหลายแห้งกินได้เบิดบ้าน กินได้เบิดหมู่บ้าน นี่นะคะ เยอะมาก เป็น ขนมจีนนะคะ เป็นนั่น อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะอุ้ยหลายแห้งด้วยว้ายเก่งใจ เยอะมาก ขอบคุณพี่อานะคะ น้องผลกสิทำการกินอยู่ อันนี้เป็นของ อะไรไม่รู้ของเจมมั้ง แต่ก็เป็นชื่อเจมทั้งหมดนั่นแหละทุกคน นี่น้องผลจะแกะอันนี้ให้เบิ่งเด้อ ว่าคืออะไรนะคะ นี่นะคะ สมมติเปิดให้เบิ่งพี่น้องอันนี้เจมสั่งสั่งมาหรือพี่เขาส่งมาให้เพื่อนก็ไม่รู้นะ ที่ใส่เสื้อดำนี้ไม่ว่าไหนไต่ได้พี่น้องเลยมันเดียบกว่ามู ขออนุญาตแกะกล่องนะคะ ขอบคุณพี่อาด้วยมันบอกพี่อาด้วยสมมา สำหรับอัน ขอบคุณหลายหลายที่แต่ขอบคุณ กินให้ขี้ไปเลยทีเดียวเชียว นี่ แกะอย่างนิดนึง อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ขนมของเธอ
พี่อ้อมส่งมาให้
ของพี่อ้อมนะคะ
ขอบคุณพี่อ้อมมากๆนะคะบราวนี่
อันนี้อะไรอ่ะ
จะชอบกินขนมมาก บราวนี่ถือแอบเปิดแล้วนิดนึง มันเข้ามาจากไหน
สิผู้ใดกันสิผู้เปิดอยู่บ้านเนี่ยตัว เอ้า
เอ้าเธอคือสิแก่สะ
ยังไม่ได้แกะเลยนะ เออ
ถ้าเปิดแล้วมันก็จะแก่มันก็จะแก่
ไม่เขาอาจจะปิดไม่สนิทเหมือนเราปิดอะไรหรือเปล่า
จริงเหรอ เคอรี่แอบชิมบ่ค่ะ หนูแทบ
ขออนุญาตเปิดตัวนี้นะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อะไรเดียวกันปะ
เดี๋ยวกัน
ไม่ใช่
คนละรสคนละแบบ
โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้
คุกกี้อย่างเงี้ย
คุกกี้คุกอย่าง
ขอบคุณพี่อ้อมนะคะ
ขอพี่สาวด้วยนะคะ ขออนุญาตเปิดตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณต้นไม้น้ำเด้อพี่น้องผู้ใดอยากส่งต้นไม้ไม่ล่ะปลูกกับส่งมาด้วยแบบต้องผู้ใดอยากได้เป็นต้นไม้แบบ
ต้นไม้เล็กของใคร
เล็กๆต้นแบบอะไรเขาเรียกต้นไม้อะไรเล็กๆอ่ะ
อะไรก็ต้นไม้ต้นไม้เล็ก
ต้นไม้เล็กสามารถใส่กระถางเล็กๆแล้วอุ้ยแม่มึง
ใครส่งมาพี่นันเหรอ ต้นไม้ของใครอ่ะของพี่อาร์เหรอแต่ว่าพี่นันบอกว่าพี่นันส่งของมาให้แต่ไม่รู้ว่าชิ้นไหน
อืม นะคะ ขอบคุณมากๆเลยดีใจแห้งน้องเมย์จะได้ต้นไม้เล็กๆไปหาเบิ้งมาเนี่ยบอมี่นะคะ
รับประทานได้เลยไปเก็บในตู้เย็นให้เธอ
อันนี้อะไร
เอา
อ๋อ
พอดีเนี่ย
มันไม่ใช่อันนั้นอ่ะนึกว่ามันเธอไม่ได้สั่งร้านเดียวกันหรอ
คนละร้านคนละร้าน
น้ำเป็นน้ำบาดาลพี่น้องต้องสั่งคอลีนมาก
อันสีฟ้าน่ะยังไม่ถึง
น่าจะมาอื่นเนาะ
ซื้อบลูซีมานะทุกคน ผงบลูซี
จะมาเทลงบ่อกบ อันนี้จะไว้แบบว่าเทลงหมองอาบน้ำเฮ้านะพี่น้องเนาะ มันจะได้ไม่แบบไม่เหม็นอ่ะ
น่าจะไม่ดำ ผิวแหล่เบิร์ดน้ำนำ
เขาให้ใส่ เจ็ดสิบสี่กระปุก
อร่อยมาก
ต่อน้ำหนึ่งถังนะคะ เพื่อเดี๋ยวให้ขาวไปเลยนะ ให้แบบว่าให้ สะอาดไปเลย ขอเปิดก่อนเนาะ
มันเลิศทุกคนมันเลิศจริงๆ
อ๋อมันเปลี่ยนเป็นถุงเป็นถุงมาเหมือนไส้อาเบะเลย
อืม
อืม กับผู้ดังควนหลดเอ๊ะ
เขารีบอ่ะ
อืม ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ส่งมาแหละขอบคุณ
อืมค่ะ
ขอบคุณบริษัทขนส่งที่ส่งให้น้องพึ่งด้วยนะคะเพราะว่าของสั่งก็เยอะ
ทุกทุกวัน
นะคะ ส่งซื้อมืออะไรมันมีไส้อะไรมันไม่มีไส้ เอาถุงเล็กๆก็พอ
ก็รับอย่างซี่ถ้ากินไม่ได้จ้าเสียใจด้วย
มันก็เหมือนโอวัลตินอ่ะ
บราวนี่ไง เอาที่โรกาแฟนะ
มันแซ่บเยอะ อืม
เธอกินนะครับ อร่อยแล้วก็ไม่ ไม่หวาน ไม่หวานเลย
อืมก็ได้อยู่ ในไปไทยอ่ะ เต็มตู้เย็นเลยนะคะขอบคุณพี่อาด้วย โอ้ยขนมนี่แต่ของเตรียมจังชอบกินมากเลยนะนี่เนี่ย นี่มีแต่ของ
น่าจะได้กินที่ว่าไปไทยในเซเว่นละอย่างอ่ะ พี่พี่ก็ส่งให้กินตลอดเลย
ลายแห้งเรื่องของกินเต็มเต็มไว้อ้วนจะได้พี่น้อง ตุนไว้นะคะเพราะบ้านไม่ได้อยู่ใกล้เซเว่นนะคะทุกคน
เซไม่ได้ไปกินนานแล้วเพราะเซเว่นปิด
เปิดแล้ววันนี้นะเปิดแล้วมั้ง เสร็จแล้วนะคะโต๊ะทำงานน้องเจมจังนะคะเสร็จแล้วแต่ยังยังไม่ได้เคลียร์สถานที่เลยพี่น้องเด้อเพราะว่า เพิ่งเสร็จวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นผ้าม่านนะคะไปซื้อผ้าม่านมากค่ะอันนี้ดูกัน หมื่นสองหมื่นผุละหมื่นอีกก็ได้หมื่นกว่าสองหมื่นผุละ ถ้าไปสั่งร้านอะแพงนะคะตอนนั้นเพิ่งเฮ็ดอยู่นี่ประมาณหมื่นหนึ่ง นะคะหมื่นกว่าบาทหมื่นนี่มันก็ถูกไปกว่าเยอะ ซื้อไม่ซื้อยังมาพร้อมเฮ็ดแล้วนะคะหมื่นให้เพิ่นติดให้เลยทีเดียว ขอบคุณเสื่อเยอรมันนะคะศาสตร์จากคุณเยอรมันนะคะเพราะว่าสามารถทำเป็นหน้าต่างนะ <laughs> ปิดหน้าต่างให้มันมืดได้นะคะ
มูรี
เป็นมูลี่ได้นะคะขอบคุณเยอรมันด้วย นี่ก็จะเป็นแบบหน้าบ้าน ว้าวว้าวนะจ๊ะ อืม นึกว่าแฟตบ่เปิด อืม ต้นไม้หน้าบ้านกับท่านแล้วพี่น้องได้จังจิจัดมืออื่น ที่พิเศษไปกว่านี้ก็คือ ก๊อกน้ำแล้วแล้ว ต่อไปหมองหดน้ำหดผักนะพี่น้องเอ้ย อืมไอายประเทศไทยนะคะเห็นนั่นก็ได้ครึ่งวันนั้นแล้วก็อีตนนะคะ นี่ความคืบหน้าของบ้านนะต่อเห็ด มานี่ข้างหลังก็คือเป็นแบบ มีมุมนั่งเล่นนะคะน้องเพิ่งยังไม่ได้เปิดไฟเลยนะคะข้างหลังคอยหยาดหยาดมืดมืดในนิดนึงสวยบ้านเปิดไฟ ค่ะ นี่ก็จะมีโต๊ะนั่งเล่น นั่งอะไรนะคะ อืม ก็จะไฮโซคุกกี้แต่ว่าครัวก็ครัวก็ง่ายที่เลยเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้แบบ มันจะเป็นตานั้นก็หนีนิดนึง ครัวก็ย้ายสถานที่มาแบบมาฟังนี่แล้วนะคะว่าติดตากอยู่ฟังพุ่น มันก็จะดูแบบ หันมากประเสียนต้นไม้แบบอ้าวสวยจังเลยมีส่องกระจกด้วยนะคะทำกับข้าวแล้วก็ส่องกระจกไปในตัวนะคะ สิ่งเซิงเป็นระบบระเบียบขึ้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ ถังขยงขยะน้องก็ซื้อมาแล้วนะคะตู้กระพงกับข้าว นะคะแล้วก็จะจัดให้ดู สวยงามพักหน้าอาญานะผมก็จะใหญ่มากมืออื่นนะคะพัก พักอัน สวนครัว ก็จะใหญ่มาฟังนี่นะคะ ก็มีก๊อกมีอะไรให้รดน้ำต้นไม้ล้างถ้วยล้างจาน ก็คือแบบ อืม มันน่ารัก นี่ ก็จะไม่ต้องไปเปิดก๊อกอย่างเสียเวลา นะคะเลิศ แล้วก็น้องพึ่งก็จะเอาโซลาร์เซลล์มาข้างหน้านะคะน้องพึ่งน้องพึ่งสั่งโซลาร์เซลล์มาห้อยข้างบนนี่นะคะแขวนข้างบนจะเปลี่ยนจากไฟตัวนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะเพื่อเป็นการประหยัดนะคะ พี่น้องคะจังบ่ได้แบบ หกบ่ได้แบบเปลืองไฟนะคะ เพื่อความสวยของนางบ้านนางกระเทยเองนะคะ ทุกคนค่ะ ฟังเสียงเขียดจะน่าโหลด แต่เราจะไม่พ่วงไฟไปนะคะ เขาบอกว่ามันจะเบาเขา มันจะเบาออกห่วงเป็นพ่วงกลมถือสลมลมเป็นลาวนะคะ ไปแล้วพี่น้องคะเนาะ ให้ให้ยูให้กินก้อนหิวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วพี่น้องคะ อ้อ พระต้นใจผสมเด้อ ทัก มาเลยพี่น้องคะอืมแล้วเพิ่งจะเข้าไปตอบนะคะ ทุกคนค่ะ ปลาส้มนะคะ แล้วก็ใครสนใจครีมนะคะ เห็นไหมนั่นนะมึงบอกหนาโซดเด้ ทักมาได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ